นี่น้ำลงด้วย
น้ำขึ้นหนึ่งอยู่นะ
อืม จะมองได้นะต้องมีป่าเที่ยวได้เลย
อยู่ฝั่งเราเออใช่
ไม่งั้นก็น่าฝั่งเราดิ ไอ้ที่แล้วฝั่งนี้ก็มองไม่เห็นแล้วดิ อะไรวะ
เออ
เที่ยวได้นะอยู่ฝั่งนี้
อืม
มันต้องขาวใหญ่นี่เดียว
โอ้โหพี่ตั้ม
กินอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นน้ำนะเดี๋ยวแป๊บนึง ยังไม่มีนะ มาไงวะเนี่ย
เดินไปนู้น
เดี๋ยวไปไหนพี่
มันไปใส่บ้านเขานะ
ไหนวะ อุ้ยอีกไปเลยโอ้ย
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีลูกอะไรวะลูกละมุด
พี่ปล่อยผมก็ได้พี่ไปจอดทางหน้าก็ได้พี่ไปดูตรงเกาะแถว
จอดตรงเสาไฟฟ้า
เออพี่จอดตรงนี้ วันนี้ก็ มาหายิงกบนะครับ ตอนแรกว่าจะไป ใส่บ่วงดักหนูพอดี มีคนมาใส่ก่อนแล้วเราก็เลย ไม่ได้ใส่นะครับก็เลย ลองมัน ยิงกบดูครับว่าหนาวๆนี้จะเจอเปล่า แต่หนาวมากเลย ก็มาหมายเก่าเราเนี่ย เพราะว่า เข้า เริ่มขึ้นเริ่มอะไรเพื่อมัน อาจจะลงคลองนะครับ พอดีมาลองปีกใหม่นะครับก่อนผมใส่สี่ห้าตอนนี้ใส่ ห้าห้านะครับ ตึงเป๊ะแต่ รูน็อตไม่ตรงกันนะครับ ใส่ได้แค่สองรู รูน็อตนี่ ลูกกล้องเห็นปะเนี่ยใส่ได้แค่สองรู
เห็นไหม
เดี๋ยวให้พี่ส่องก่อน อ๋อเห็นแล้วเนี่ยตาเนี่ยนะ ไอ้เสียเซฟอีก ว้ายลืมตาเขาโล่เลยพี่ตั้มไม่โดนวะ ตายังอยู่เลย
ยังไม่ไปไง
ไม่ไปตาเขาโล่อยู่เนี่ย
ฮะ
ตาเขาโล่เลย สั่นวะ
ไหนดิ ไหนยกดิ
เนี่ยไหนปะ
โดนปะ
งูด้วยวะ
กบ
โดนหรือ
ค่อยๆสาวดิ
ดิ้นอยู่กับที่กันล่ะ
อยู่ที่เลยค่อยๆสาวนะ กูจะดูเชือกมันที่อยู่ตรงไหน โดนนะน่าจะโดน
โดนปะ
น่าจะ
ไม่น่าโดนพี่ น่าจะขึ้นบนแล้วนะน่าเชือกขึ้นเลยแล้วนะ เออต้องงี้ดิ
อีกก
ตกูเลย
ไม่โดน
มันหนาวขนาดนั้นมันไม่มันไม่หนีเราอีกอะ
ไอ้เหี้ยเอาเชือกเอากูอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมัน
เขาเอาเรื่องไปไง เอ้าโดนนี่วะ
มึงโดนหวย
เอ้าไม่รู้แต่แรกก็โดนตั้งแต่แรก
อุ้ย
ขาดปะ
ขาดอีกแล้วของมึงอะ
เดี๋ยวถึงเดี๋ยวไปเอาตรงนั้น
ทำไมงั้นวะเชือกอันเนี้ย
เดี๋ยวไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูยิงปลานินอีก
<laughs> มันผูแล้วพี่หมดหมดยุด
เออ ลงไปแล้วดึงแม่งขึ้นมาเลย กูยิงปลานินติดผักก็เงี้ย
มาแล้วตัวแรกของเรา <laughs> โดนแต่แรกไม่รู้
ลง
อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง เงียบเงียบลุกเงียบเงียบเงียบไป
ว่าเป็นขุยเยอะเนี่ย
ใช่พี่ขาดละ นี่มันหมาน แต่ไม่สวย
ในตาใช่ไหมล่ะ
ฮะ น้ำก็เพิ่มเลย
ไอ้ที่นี่เสือกนกเลยเนี่ยแบบเนี้ยแบบ
สูงชิบหายยาก
หน้าดักนะไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยตรงเนี้ย
เออ ไอ้เปรี้ยวๆเงี้ยไม่เหลือพี่มันหาต้องหาไอ้ปลาหมอให้ได้อย่างเดียว เนี่ยช่วงนี้ก็ปล่อยน้ำมาเยอะครับดูครับ กบก็หายากนะครับมันจะลงในปากข้าว เนี่ยดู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 ข้าวดินนี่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  ไม่รู้หนูแล้วกบนู่นไปดูแล้วไปดูแล้วดูดูดู นู่นน่ะโดดลงน้ำแล้วเห็นไหม มันเนี่ยกบจะลงปากข้าวแล้วก็เนี่ยเห็นไหม น้ำดิ้น <laughs> แปลกเจอหลายตัวแล้วตั้งแต่เดินมาเดินไม่ถ่ายดูเนี่ย ปลาไอ ผมก็ดูเสียงหนูล่อหนูเนาะ ปลาข้าววันวันผมนึกว่าเป็นหนูต่อต่อต่อไป วนวนวนไปตรงกลางเอา ใช้ ปืนเขี่ยปุ๊บ โดดตุ้มนี่มาอีกตัวนึงแหละ นี่ก็โดดลงนี่
เจอไหม
เจอในปากข้าวเดียวเลยพี่
อะไร
กบ
โอ้ยลงปลาข้าว
มันวันวันวันนึกว่าหนู
เห็นใช่ไหม
เออผมเขี่ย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 ปุ๊บ เดี๋ยวนี้ปุ๊บอ้าวพอหยุดเขี่ยก็ไม่หนีพอเขี่ยปุ๊บปุ๊บพอได้มาโดดน้ำตุ้มโอ้กบงั้นเลย เจอสองตัวแล้วนะ
ในนี้ไม่มีเลยอ่ะ
ก็อย่างว่ามันลงในปากข้าวแปลกว่าไม่น่าไม่น่าเชื่อจะหากินในปากข้าวได้อะ
อ้าวก็ข้าวมีแล้วไง
โอ้โหเชื่อเลย
เกี่ยวข้าวก็ร่องทั้งนั้นเนี่ย
อืม
ข้าวสูงแล้วด้วย
นึกว่าหนูพี่แต่พอดูดปากปุ๊บปุ๊บขี้ยาวันวันเอ้า ข่าวเนี่ยละ ใช่ไหม
โอ้ย เออโดน ยังมาถามกูอีกนะมึง ไม่เห็นเหรอ
มองไม่ มองไม่เห็นนี่พี่เห็นแต่ข่าวเดียว
อะไรวะ แต่ลูกดอกมึงก็พัง
<laughs>
กูเห็นเลยอะ
ปูนด้วยอะไอ้ว่าเนี่ย
แต่โดนอะโดน โดนปะ
ไม่โดนหรอพี่
อะไรวะ กระเด้งออกกระเด้งแบบไม่เข้ามันไง
เออ
กูเชื่อได้แต่กูเห็นเต็มเต็มอะ มันตัวเล็ก
อ๋อเอออย่างนี้เห็นอยู่
เออ ตัวเล็กก็เห็น
ไอ้ห่า
ตัวใหญ่ตาแดงให้โล่งหาย
<laughs>
กูละงงเลย สองตัวเมื่อกี้ติดติดใหญ่แน่
ใช่ใช่
มึงเห็นตอนคานลงไหมล่ะ
เห็นตอนน้ำก็เพิ่มมาลงอ่ะเนี่ยมันไปต่ำไม่โดนอีกแล้วเอา
มันกระเด็นออก
แปลกว่ะ เอาไงวะเอาเงี้ยแรกไง
อืม
เออ เหมือนยิงมันสะบัดปุ๊บโดนปูนหนังมันขาดไปเลยงั้นนะ
ไป แทงลงไปแล้วลูกกระเด้งถอนขึ้นไง
เออ อะไรวะ ก็ยิงโดนนี่วะ ไม่กินเว้ย หาแล้วมีหาแล้ว โอ้โดนนี่วะ โอ้โห ผมยิงพลาดหลายตัว ต้องยังแรก โอ้โห ของแท้ของแท้ของแท้
โทษแต่ลูกตาพี่
<laughs> ทุดดีพี่
ดูแล้วมึงก็มองไม่เห็นแน่นะ
เดี๋ยวไปตามยิงดีกว่าเชื่อผมเถอะ มันมามันมา เต็มสองเต็มสอง เดี๋ยวขากลับมีกบใหญ่เดี๋ยวให้ให้ไปตามละ นี่เต็มแรกเรา
อันนั้นมันไม่เชื่อตอนนั้นมันเชื่องอะดิ รอบต่อไปมันมันก็ไม่แน่
<laughs> เอา เชือกนี้เหนียวกึกเลยเว้ย ไปลูกไปอยู่ในถุง โอ้ ไว้อย่าร้อง เงียบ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 
เดี๋ยวนี้
<laughs> ไม่ร้องไม่ร้อง มันหนาวลูกอย่าร้อง โอ้แน่นอน <laughs> เห็นไม่เห็นตอนนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ อู้เต็มเต็มเลยวะหันหน้าไปทางนี้มึงเห็นนะ โอ้โห มัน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 ถ้าอย่างเงี้ย <laughs> สุดยอด มาแล้วแต้มที่สามเรา
น่าจะโดนดินนะอันเนี้ย เสียงดังไม่ดัง
โอ้มีดินนี่
อืม
บางครั้งก็ กดถ่ายไม่ได้ครับกดถ่ายแล้วกบหนีครับต้องรอให้พี่เขายิงก่อน แล้วก็ค่อยกด กบมันเปรี้ยว นี่ได้แล้วแต้มที่สามแล้ว เดี๋ยวเอาไว้ก่อน สวยๆแต้มสวย
เฮ้ยทำไมยิงตกวะเป็นที่ลูกนะเนี่ย
ไปไหนของผมมาแล้ว
เออยิงตกนะไอ้บ้า
เออ
ยิงไม่ถึงตัวนะ
ไม่เป็นยางวะพี่ยางไม่เปื่อยป่ะ
อืม บ้าลูกมึงไม่ในนั้นด้วยเมื่อกี้เนี่ยกระเด็ดไงไม่รู้ งอไงไม่รู้
ดัดใหม่กันนะ นี่ดู สองแต้ม แต้มสาม ยิงหลุดหลายตัวครับยิงปั๊บมันกระเด็นโดนปูนแล้วก็หนังมันขาด หลุดไปหลายตัวเลย ประมาณสามสี่ตัว เดี๋ยวลุ้นกันต่อ กล้องก็แบตจะหมดแล้วเดี๋ยว จะหมดใช้มือถือถ่าย
ดูกัน
คลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงแค่นี้ครับผมจากทีมงานพรานป่า เอ็นเจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า